สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมไปเจอเกม simulator เกี่ยวกับร้านซักผ้านะครับ แต่เป็น Demo นะเขายังไม่เปิดให้บริการ ตอนนี้เรามาลองเล่นให้ดูก่อนคร่าวๆ อันนี้จะเป็น newspaper สำหรับข่าวแต่ละวัน โอเค ตะกี้ผมวางไว้แล้ว แต่มันเบี้ยวอ่ะ เดี๋ยว โอเค ช่างมัน <laughs> ช่างมัน เปิดเลย สวัสดีครับ โอ้ ลูกค้าทั้งสองท่านเลย วางไว้เลยพี่ชายพี่สาว เดี๋ยวผมจัดการให้ ซักผ้าก่อนอันดับแรก โอ้ 44 สวัสดีครับ ไอปั่นแห้งก่อนได้ไหม <laughs> อ้าว วางไม่ได้คราวนี้ มือเปล่า มือเปล่า แล้วก็เอามาซัก แล้วก็หนึ่งมาใส่ โอเค โอ้ สวัสดีครับ ลูกค้าเข้าร้านอีกแล้ว วางไว้เลยพี่ เดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องห่วงครับ ไม่นานไม่นาน ร้านผมทำแป๊บเดียว นะ F ออกก่อน แล้วก็เอา F นี้ใส่ อันนี้ แล้วก็เอาอันใหม่มาใส่ แล้วก็หนึ่งไปปริ้น เอ้ย เอาไปรีด โอเค มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็มา ครับ โอเค แล้วก็ไปวางไว้ โอเค เก็บ แล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้เก็บ แล้วมาใส่นี้ อันนี้มาใส่ อะไร อันนี้คนนี้หรือเปล่านะ ขอบคุณครับ อันนี้เราก็มารีด ชึบ ชึบ ไม่มีสองตัวเองเจ้านี้ พับพับพับ โอเค อันนี้อะไรเอ่ย PC ใช้สำหรับ อ๋อ สั่งของ โอเค Amazing <laughs> อันนี้ป่ะ 26 ไปเลย แล้วก็ อันนี้ก็26ไปเลย เชื่อหมอ ลูกค้าน่าจะมาแล้ว สวัสดีครับ อะไรดีพี่ อันนี้เราก็เก็บ แล้วอันนี้ก็ใส่ แล้วอันหนึ่งใส่เข้าไป อันสองมาปริ้น เอ้ย เดี๋ยวเก็บอันสามก่อน อันนี้มาปริ้น สองมา นี่ 3ตัวทั้งหมด ชึบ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  โอเค แล้วก็มาพับ เรียบร้อย เอาไปวาง ปึ๊บ แล้วเราก็ไป Amazing บิน อ๋อ เราต้องจ่ายค่าน้ำกับค่าไฟด้วย โอเค สวัสดีครับ คุณลูกค้า สักครู่นะ สักครู่ เดี๋ยว รออะไรอ่ะ อ๋อ คนนี้ ของ เกือบลืมของลูกค้า โทษทีครับ วันนี้ของเยอะ อันนี้ทั้งหมด5ตัว โอ้มันต่อเนื่องจน ไม่มีเวลา เอาเครื่องซักผ้ามาติดตั้งเพิ่มเลยอะ ชึบขวา โอเค อันนี้มันหนักอะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน นี่เครื่องซักผ้ามาส่งแล้ว ถือ2อันได้ไหม เออ ถือ2อันได้ โอ้ลูกค้าสักครู่สักครู่สักครู่ นี่ แล้วก็2นี่ มาแล้วครับ ขอบพระคุณมากครับไว้ใจในร้านเรา 2อันไปเลย แล้วก็อันนี้ เรียบร้อยเอา ทั้งหมด3ตัว แล้วก็มาพับเก็บต่อ ชึบขวา ซ้าย ลง ปึ๊บ อ๋อ เขาให้ซื้อ ตังพอเปล่าวะเนี่ย มี62 66เดี๋ยว รอ มันจะไม่พอ สวัสดีครับ มาแล้วครับพี่ มาแล้ว ขอบคุณครับ โอเค ก็อันนี้มาใส่ เครื่องใหม่เลย นี่ มีตัง 67 แล้ว โอเค สั่งเลย ชึบชึบ ใส่ช่อง ชึบ นี่ ไว้ตรงนี้ละกัน เชิญวางได้เลยครับพี่ ก็วาง หมุนๆแล้วก็วาง โอเค วางไว้ แล้วเราก็ไปปริ้น เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว มันมีให้แบบว่า เช็ดพื้นเช็ดอะไรด้วย เดี๋ยวเราต้องทำทีละอย่าง ลูกจ้างต้องเข้าแล้วนะ มันเยอะมากเลยอ่ะ โอเค ขวา ซ้าย ขวา โอเค เอออันนี้ มาแล้วเหรอครับลูกค้า อันไหนล่ะ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ 7 โอเค อันนี้ 8 8 มาพอดี โอเค มาแล้วครับ แล้วก็จะต้องถูพื้น นี่ ชึบ สะอาดหมดจด เฮ้ย มีตรงนู้นด้วย ชึบ โอเค เคลม เป็นไง อัปเกรด เดี๋ยวต้องอัปเกรด อุ้ย ไม่ได้ ตะกี้ลืมไปรีดผ้า งั้นใช้3ก่อน ปึ๊บ ต้องทำทีละอันนะ นี่ 3 ตัว อันนี้ชุดนักเรียนมั้ยเนี่ย โอเค ซ้าย ซ้าย ขวา ปึ๊บ 5ตัวเลยนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ขวา ซ้าย ขวา ล่าง บน โอเคเหลืออีกอันหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้มีแค่2ตัว ล่าง ซ้าย โอเค เสร็จแบบรวดเร็ว 10เหรอ 10 อันนี้ครับ ขอบคุณครับ อ๋อ นี่4ทุ่มแล้วนี่นา ลูกค้าอันไหนเอ่ย เบอร์5 โอเค ขอบคุณครับ อุ้ย อีหยังล่ะ ไม่มีชุดใส่เหรอ <laughs> มาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ สุดจริง อันนี้มันอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ทาสีปะ น่าจะทาสี นิน เขาบอกให้ทำ N โอเค Open to app in PC อ๋อ มันต้องให้ไปที่ PC เดี๋ยว อันนี้เป็นตัว เฮ้ย เขาให้กินน้ำปะ อันนี้อะไร ทู ไว้สำหรับอัปเกรด อ๋อ โอเค เขาให้อัปเกรดยัง ต้องอัปเกรดไหม อัปเกรด อ่ะ โอเค อ่ะ อัปเกรดดู อันนี้ดิ ต้องเวล4 เวรกรรม F Daily Report นี่ไง next day โอเค มันบอกให้เราอัปเกรด หมุน เดี๋ยวอันนี้ไว้ข้างนอกดีกว่า อันนี้อันใหม่ สวัสดีครับ สักครู่ครับ สักครู่ วางไว้เลยพี่ วางไว้เลยครับ เฮ้ย นี่กลิ่น น่าจะฟุ้ง อันนี้น่าจะกลิ่นฟุ้งหรือเปล่า ครับ โอเค อืม มาลูกค้ามา สวัสดีครับ วางไว้เลยครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมจัดการให้ โอ้นี่หนัก โอ้นี่เสร็จแล้ว อืด อันนี้ก็เสร็จแล้ว สวัสดีครับ เอาไว้เลย จัดการให้ เฟิบ นิว อ๋อ ต้องเอานี่กำจัดขนก่อน โอเค เดี๋ยวตะกี้ต้องเอามากำจัดขนก่อนนะ เฮ้ย ดู เช็ดก่อน พื้นสกปรก อันนี้เสร็จแล้ว สวัสดีครับ วางไว้ได้เลยนะครับ โอ้นี่หนัก อันนี้หนัก อันนี้หนัก อืด สวัสดีครับลูกค้า ลูกค้ามาแล้วอะ โอเค ทำซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ล่าง อันนี้สองต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ ลูกจ้างต้องเข้านะ ถ้าเกมแบบเนี้ย คือ ทำคนเดียวทุกอย่างไม่ไหว ชึบ ชึบ ปึ๊บ อันนี้มีขน เดี๋ยวต้องหา โอเค ไปวางแล้วก็ไอ้นี่ได้ไหม แล้วก็ทู อันนี้ โอเค เบอร์อะไรครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งอยู่นี่ อืด อืด หนักเหลือเกินพี่ชาย 2นะครับ เอ้ย พี่สาวไม่ใช่พี่ชาย อุ้ย โจไบเดนป่ะเนี่ย ตะกี้ เอ้ย อะไรนะ ทรัมป์ ไม่ใช่ โจไบเดน มาแล้วครับ มาวาง วาง วางไว้ อันนี้มาใส่ อันนี้มาใส่ โอเค อุ้ย งานเยอะเหลือเกิน โอ้โห งานคิวอย่างแน่นบอกเลย ไม่มีพักเลย ไม่มีผ่อนเลยอ่ะ อันที่สอง 5ตัว แล้วก็มารีด เด้งรัวๆ เบอร์อะไรครับพี่ชาย เบอร์4เหรอ เบอร์4อ๋อ พี่สาว อันนี้ไปซักผ้า อันนี้ 3 4 หนักเลยคันนี้ ลึบ ลึบ ไม่เสร็จ เบอร์5หรือเปล่า ใช่ โอเค หยิบจากมือเลยได้ไหม ปึ๊บ โอเคครับ ผมจัดการให้ นี่เสร็จแล้ว รับก่อน เอ้ย เสร็จเครื่องนึงแล้ว อุ้ย 2 เครื่องแล้ว สวัสดีครับ โอเค อันนี้ใส่ 1วางไว้ก่อน อึ๊บ เลข6 อันนี้เสร็จแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ซ้าย ซ้าย ลูกค้าเลขอะไรเอ่ย เลข6 เลข6ครับ เอาไปปั่นก่อนจะค่อยมานี่ ลูกค้ายังมายัง ยังไม่มา เดี๋ยว ปึ๊บ เฮ้ย ลูกค้าเข้าแล้ว น่าจะมารับชุดที่ถืออยู่ เวล4แล้ว ขวา ล่าง ขวา ซ้าย โอเค ลูกค้าเบอร์7 ขอบคุณครับ อันนี้ซักผ้า อันนี้เสร็จแล้ว ค้าเบอร์อะไร อ๋อ ยังไม่มา อืด <laughs> หนักเหลือเกิน อ้าว อ๋อ นี่เสร็จแล้ว เป็นกรรม คือ ขึ้น ขวา โอเค ลูกค้าเบอร์8นะครับ ขอบคุณครับ อืด โอเค อันนี้5ตัว ชึบ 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 ล่าง ซ้าย บน บน ผมว่าเกมมันทำมาดีนะ แต่มันทำหลายอย่างเกินอ่ะ ผมชอบอยู่นะ เวล10เหรอ อะไรอ่ะ อะไรเอ่ย เสียงตะกี้ วางไว้ก่อน เอ๊ะ มาแล้ว มาแล้ว ลูกค้าเบอร์9นะครับ ลูกค้าเบอร์9 ขอบคุณครับ ลูกค้าเบอร์11 ขอบคุณครับ 4ทุ่มแล้วไม่มีลูกค้านะ อย่ามีเลย ซ้าย บน ขอบคุณค่ะ วางไว้ก่อน เฮ้ย มันมีอันนี้ มาวางตอนไหนเอ่ย อันนี้ เดี๋ยว ถูหน่อยถูหน่อย อ้าวไม่โดนโอเค เดี๋ยวลูกค้าอันไหนเนี่ยยังไม่เสร็จเลย สอง ลูกค้าเลขอะไร เลขอะไรวะเลข2เหรอ เอ๊ะเอาเลข2อยู่นี่ปะ ขอบคุณครับ อันนี้5ตัว อันนี้น่าจะ4 ทุ่มแล้วโอเค ก็จะมีแค่ลูกค้ามารับแล้วอันนี้ ลง ซ้าย ซ้าย ลง เดี๋ยวนี้ต้อง จัดขนด้วย ขวา ขึ้น ซ้ายโอเค เก็บ แล้วก็เก็บ โอ้นี่หนักมาก คุณลูกค้าเลขอะไรเอ่ยเลข5เหรอ เดี๋ยวขอกำจัดขนแป๊บนึง เลข13ชิบหายแล้ว ทำไมมันอันนี้ไม่ได้อ่ะอ๋อนี่ไง ได้แล้วครับลูกค้า เก็บไม่ได้วะ3 14โอเค12อืด5ตัวนะครับอันนี้ โอเค เดี๋ยว ทีเดียวเลย น่าจะหมดวันแล้ว น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วโอเคแค่เหลือแค่2ตะกร้านี่แหละน่าจะไม่มีแล้ว ซ้าย บน บน บนโอเค หมดเกลี้ยงโอ้โห ยืนรอเลยนี่ คุณลูกค้า number อะไรเอ่ย 17 นะ ได้เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้า ไปไหนลูกค้า โอเค ขอบคุณครับ ก็จะมี มันมีให้อัปเดต อ๋อ มีบินด้วยเนี่ย 94 ก็ไม่เป็นไร นี่ลด 70 นี่เวล2ประแจสวยขึ้น ก็จะมีหมดแล้ว Every report โอเค หมด ก็หมดเป็นเพียงเท่านี้นะครับ มันเป็นแค่ Demo แต่เกมผมว่ามันสนุกนะ มันสนุกเลยแหละ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอคนละไลค์ คนละติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ